เนี่ยปล่อยงัว งัวงามตา งัวโตใหญ่
โอ้งัวงามใช่ไหมเหรอ ท้องเก้าสิบนะครับ แต่ไม่โตงามครับสีแดงว่าโอ้โหงามงาม สียอดนิยม นี่เป็นวิมานน้อยร้อยล้านนะครับ วิมานน้อยเถียงนาน้อยครับลืมเถียงนาน้อย ส่วนผู้ใหญ่สุวัสดิ์การันตีเครื่องหมายการันตีครับนี่ ได้รับรางวัลนะครับ รางวัลการันตีส่วนนี้คุณภาพ การันตีโดยผู้ใหญ่สุวัสดิ์ม่งชู
ขึ้นมาเดือน
ตามรางวัล เลย
เดือนสี่ขึ้นมาอีกเด้ออุลา
ครับนี่
ทำ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ เมื่อนี้ผมสิพาพี่พาน้องนะครับ มาชม สวนพริก สวนพริกพอพญายสุวัสดิ์ม่งชูครับ เป็นพ่อผู้ใหญ่เป็นทั้งข้าราชการ อ่าผู้ใหญ่ปกครองหมู่บ้าน แล้วก็เป็นเกษตรกรตัวอย่างของลูกบ้านครับ นี่สิออกเป็นตัวอย่างครับ โอเคครับ ผมจะพามาเบิ่งครับสวนนี้ครับ ตามมาเลยครับ หัวลวดหนามชาบมาเลย ตามมาครับตามตรงนี้ครับ ส่วนเราสิมีอย่างเนี้ยมีมามาเบิ่ง โอ้ ส่วนพ่อใหญ่สุวัสดิ์นะครับพอพ่อใหญ่สุวัสดิ์ พอพ่อใหญ่สุวัสดิ์เราบ่ว่างนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาชมเองเลย ครับนี่เป็นสระน้ำครับสระน้ำนะครับสระน้ำขนาด น่าจะประมาณ สองสองงานครับสระน้ำขนาดสองงานนะครับนะ รวมพื้นที่สองงานครับ ทั้งบนแล้วก็ทั้งในน้ำครับข้างในก็จะเลี้ยงปลา นี่ครับกล้วยใหญ่ๆครับ กล้วยครับพอตัดแล้ว นี่เป็นกล้วยครับ เห็นบ่ครับ เต่งตึงครับส่วนตัวอย่าง กล้วย แล้วก็บางที่เด็ดครับ พริกครับ พริก
พริกชี้ฟ้า
พริกไหนเป็นพริกชี้ฟ้าเนาะเนี่ยเนาะ พริกชี้ฟ้าครับ โอ้ยงามครับงามครับงามแน่ครับ นี่ครับ หญ้าก็ไม่ต้องเสียครับนี่คือไม่ต้องเสียหญ้า พอผู้ใหญ่ใส่ระบบ ฟางคุ้มเลยครับนี่ครับ หรือเฟียงมาครับเอิ้นเฟียงคุ้มครับเฟียงเข่าคุ้มครับ คุ้มป้องกันวัชพืชหรือว่าหญ้าขึ้นครับ ออกลูกแล้วนี่ เห็นบ่ครับนี่ อย่างไรเราก็สิได้เงินแล้ว ระบบระบบก็จะเป็น เอาฟางคุ้มทั้งหมดครับป้องกันวัชพืชขึ้นครับ หดน้ำก็จะซุ่มโดนครับมาเบิ่ง อันนี้บ่ายสามครับ บ่ายสามหดตะเสาครับเห็นไหมครับ ยังซุ่มอยู่เลยครับพอพี่เนาะชมครับผู้ชม นี่จะเป็นระบบน้ำครับ ระบบน้ำ ที่เป็น เจาะน้ำบาดาลครับ submerse เอา submerse ดึงขึ้นมาครับ แล้วก็ อาจจะเป็นไส้ โซลาร์เซลล์ครับ แต่แผงเนาะนี่สามแผงครับต่อพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเนาะ สามแผงต่อขนานเลยครับนี่ แล้วก็สิ ลงไปพุ่นครับ ต่อ น้ำบาดาลครับใส่ submerse ดูดขึ้นมาครับ ก็สิมาเก็บในบ่อนี่ก่อนครับ เก็บในบ่อเขาแล้วก็ เก็บในบ่อปุ๊บแล้วก็จะใส่ ปั๊มดูดอยู่ไหมแค่นั้น มาหดครับค่อยสิดีครับ หรือว่าใส่ระบบหดเลยก็ได้ จะมีสองแบบครับ ถ้าเกิดน้ำตรงนี้บ่พอเขาก็จะใส่ เปิดจาก บ่อบาดาลครับขึ้นมาหดเลย ข้างบนนี่จะเป็นกล้วยครับกล้วย มีตะเคียนใหญ่ๆครับ สวยๆ เอาเบื้องแปลงผักทั้งนี้ครับนี่ ทั้งนี้ แปลงผักก็จะมี มี ผักซีจีนวะนี่หอมป้อมนะครับเนาะ แล้ว ตอนนี้ก็จะเป็น สลัดครับผักกาดสลัดแล้วก็แจมด้วยผักซีลาว ตรงนั้นก็จะเป็น ผักซีจีนผักซีจีนทางบนเป็นเอ่อ มะเขือเทศ เอาเบิ่งที่เด็ดครับนี่พริก พริก น้ำเปิงพริกครับพริกกำลังออกหน่วยครับออกลูกเลย โอ้นั่นของแถมงัวน้อยครับ มีงัวน้อยนะฮักนะฮักครับ งัวน้อยฝักแดงนี่ นี่พริกครับนี่กำลังออกหน่วยเลยครับดกดกย่างดกเห็นไหมครับนี่ ย่างดกเลย ดกมากครับ โอ้แมงอย่างตอมน้อนี่เนาะ ถ้าเป็นผู้สาวงามก็สิงามครับมีผู้บ่าวมาตอมน้อนี่เนาะ หลายเลยครับนี่ พริกย่างงามครับ อันนี้เป็นของแถมโอ้ ผู้บ่าวก็มาตอมดูครับเลย งัวน้อยครับบักแดงโอ้งามตัวนี้งาม บักลางัวน้อย สีแดงสวยครับราคาดีครับเป็นว่างัวแดงราคาดี โอ้ ป้าดเพียใหญ่แต่บักกล้วยนะพุ่นล่ะ ผมมันเก็บสิบห้าวีวะนี่ฮะ ผมว่าว่าต่ำกว่าสิบห้าครับนับว่าได้นะต้นไงครับ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกด้วยกันปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกที่ดีก็เป็นปุ๋ยล้วนๆนะ ยิงว่าล้วนๆครับ ปุ๋ยคอก โอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับเนาะ ทำอีสานแล้วกันเนาะถ้าว่า พูดไทยบางทีก็ เว้าไทยบางทีมันก็มาอีสานเหมือนกันครับ ระบบน้ำครับ สวนพ่อผู้ใหญ่ เอาไปเป็นตัวอย่างนะครับระบบน้ำมันเป็นยังไงครับเพราะว่าพื้นที่ ก็สิห่างไกลจาก ไฟฟ้านะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาใส่ระบบพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็ใส่ระบบ โซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ของ บริษัทซันฟรีนะครับผม ประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทให้เลยครับบริษัท ให้เลยครับบอบอบอนี่บอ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 คิดนะครับซันฟรี เป็นของซันฟรีครับนี่ ซันฟรี สามร้อย สามร้อยสามสิบวัตต์ครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าโวลต์ครับ แปดจุดแปดเก้าแอมป์ครับ สี่สิบเจ็ดโวลต์